กลับไปเรียนเป่าปี่ ท้าวสุทัศน์โกรธมากจึงเนรเทศออกจากเมือง พระอภัยมณีมาพบกับนางผีเสื้อสมุทรที่แปลงกายเป็นหญิงสวย พระอภัยมณีหลงรักและได้อยู่กินกับนางผีเสื้อสมุทร จนมีโอรสด้วยกัน คือสินสมุทร ต่อมาพระอภัยมณีรู้ว่านางผีเสื้อสมุทรเป็นยักษ์ก็ว่ายน้ำหนีไปกับนางเงือก และต่อมานางเงือกก็ได้เป็นพระชายาอีกคน อาศัยอยู่ที่เกาะแก้วพิสดาร
น้องเงือกจ๋า เราก็อยู่ด้วยกันมานานแล้ว พี่ไพก็เบื่อ เฮ้ย ไม่ใช่ พี่เป็นห่วงเสด็จพ่อและเสด็จแม่เหลือเกิน พี่จะกลับบ้านเมืองของพี่ก่อน
ถ้าพี่ไพไปแล้วเงือกจะอยู่ยังไง ตอนนี้น้องเงือกก็ตั้งท้องอยู่นะพี่ไพหรือพี่ไพไม่เป็นห่วงน้องเงือกเลย
โถโถโถ ไม่เป็นห่วงน้องเงือกจะให้ไปห่วงแมวที่ไหน พี่ไพรักน้องเงือกคนเดียว ไปถึงบ้านเมืองทำธุระเสร็จแล้ว พี่จะรีบกลับมาหาน้องเงือกและลูกทันที พี่จะฝากพระเจ้าตาช่วยดูแลน้องนะ นี่คือแหวนกับปิ่น เอาไว้เป็นตัวแทนของพี่ นั่นเรือสำเภามาแล้ว น้องเงือกพี่ลาก่อน
พี่ไพอย่าลืมกลับมาตามที่สัญญากับน้องเงือกไว้นะ
ลาก่อนน้องเงือก
ลาก่อนพี่ไพ
เฮ้อ อยู่บ้านตาแต่ละที ความหดหู่จะแย่อยู่แล้ว เสียชื่อเมืองขึ้นมาหรอก ไม่ต้องห่วง ข้าจะดูแลน้องเงือกให้เอง ไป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 
เมื่อพระอภัยมณีได้จากนางเงือกไปแล้ว นางก็อาศัยอยู่กับท่านตาที่เกาะแก้วพิสดาร
โอ๊ยปวดท้องเหลือเกินใครก็ได้ช่วยที โอ๊ยโอ๊ย
นั่งลงนั่งลงเดี๋ยวนี้เลย เจเช่ เจเช่ ลง นั่งลงลูกเดียเดีย เดียนั่งลง เดีย นั่งลง นั่งลงครับทีทัศน์ ทีทัศน์นั่งลงนั่งเดี๋ยวนี้ครูตะวันเรียกครูตะวันด้วยว่านั่งลง นั่งลง
โอ๊ยโอ๊ยปวดท้องเหลือเกินท่านตาช่วยเงือกด้วย
เอ๊ะเสียงอะไรที่ไหนมาร้องแถวนี้หรือว่าเป็นผีมาแทน เองก็ไม่น่าใช่ชักว่าจะตกไปนานแล้ว
โอ๊ยท่านตาเงือกเองเงือกปวดท้องเหลือเกิน
เอานางเงือกเองเหรอครับ เป็นคนใกล้คลอดแล้วสินะ ตาก็เป็นนักบวชจะถูกเนื้อต้องตัวเองก็คงไม่ได้ เอาอย่างนี้ เดี๋ยวตาจะเสกคาถาให้แล้วกัน โอมให้ช้างลืมโขง โอมให้โขงลืมใคร โอมให้มันร้องเล่า โอมให้มันรักใคร่ โอมให้มันอยู่ไม่ได้ โอมเพียง จงคลอดออกมาเดี๋ยวนี้
พอสิ้นเสียงฤาษีเป่าคาถา นางเงือกก็คลอดบุตรออกมาอย่างปลอดภัย เป็นเพศชาย มีหน้าตาละม้ายคล้ายพระอภัยมณี รูปร่างเป็นคน ไม่เป็นปลาเหมือนนางเงือก เป็นเด็กที่มีร่างกายแข็งแรงมากกว่าเด็กทั่วไป
ท่านตาเจ้าขาช่วยเลี้ยงลูกให้เงือกด้วยนะเจ้าคะเงือกเป็นปลาสุดปัญญาที่จะเลี้ยงดูลูกน้อยที่เป็นมนุษย์ เมื่อถึงเวลาเงือกจะมาให้นมทุกเช้าเย็น
นั่งลงไปลูก
นึกเสียว่า
นั่งลงไป
เลี้ยงเอาบุญเถิดท่านตาขา
ตาก็เป็นนักบวชเลี้ยงเด็กก็ไม่เคย จะให้ช่วยก็กระไรอยู่ พระอภัยมณีก็ฝากไว้ปลอดภัย เด็กคนนี้ผิวพรรณดี หน้าตาน่ารักน่าชัง ตาจะตั้งชื่อว่าสุดสาครละกัน
พระฤาษีรับเลี้ยงดูสุสาครตามที่นางเงือกขอร้อง
เสียงนั่งลงไปลูก นั่งลงไปครับ
และฤาษี
นั่งลงไปเดี๋ยวนี้เลย
และสั่งสอนวิชาต่างๆให้มากมายเพื่อป้องกันตัว จนกระทั่งสุสาครอายุได้3 ขวบ จึงหนีพระฤาษีไปเที่ยวเล่นตามประสาเด็กที่ชอบเล่นซุกซน
วันนี้หมีที่บ้านออกมาเที่ยวมีความสุขจริงๆไปเล่นน้ำได้ทุกส่วนไปเลย เย่เย่เย่เอ๊ะนั่นมันตัวอะไรวะ หน้าตามันดูตลกจัง ตัวมันท่าทางยังไงเลื่อยเหยินลักษณะเหมือนม้าเลย โห มีเขี้ยวเป็นเพชรด้วย อยากไปให้ท่านตาดูดีกว่า นี่เจ้าเหยิน เจ้าเหยิน อย่าหนีนะ ยอมแม่จับฉันดีๆ
สุสาครวิ่งไล่จับและต่อสู้กับตัวประหลาดตัวนั้นตั้งแต่เช้ายันค่ำก็ไม่สามารถจับและเอาชนะมันได้ จนกระทั่งสุสาครกลัวว่าพระเจ้าตาจะเป็นห่วงเพราะมืดค่ำแล้วจึงรีบเดินทางกลับ
เจ้าสุดสาครมันไปไหนของมัน เจ้าเด็กคนนี้ซุกซนจริงๆ ไม่เห็นหน้าตั้งแต่เช้า เดี๋ยวกลับมาจะหวดด้วยหวายสักที
ก็ไม่เก่งนะ
ท่านตา ท่านตา หนูกลับมาแล้ว ฮึบ่นเป็นหมีกินผึ้งไปได้
นี่เจ้าสุดสาคร เจ้าหายหัวไปไหนมา เอ๊ะ ทำไมตัวเจ้ามอมแมมขนาดนี้
หนูไปเจอตัวอะไรมาก็ไม่รู้ ตัวดำ ฟันเหยิน มีเขี้ยวเป็นเพชร มีเกล็ดเป็นนิล ลิงเป็นกระต่าย เอ๊ะ ทำไมเหมือนหลวงตาเลย
พระฤาษีนั่งสมาธิก็รู้ว่าเป็นม้านิลมังกร จึงเสกหวายให้สุสาครไปจับม้านิลมังกร เพื่อเป็นพาหนะตามหาพ่อต่อไป วันต่อมา สุสาครไปตามหาม้านิลมังกร และใช้หวายที่พระเจ้าตาเสกให้ จนสามารถจับม้านิลมังกรได้ในที่สุด หลังจากนั้นพระเจ้าตาก็เล่าเรื่องราวของพระอภัยมณีให้สุสาครฟัง แล้วบอกให้สุสาครออกตามหาพระบิดา
ท่านตา ถึงเวลาแล้วสินะ ที่หนูต้องออกตามหาพ่อแล้ว หนูฝากแม่เงือกด้วยนะ ลานะ
ตัวลูกยังเล็กนัก จะไปได้อย่างไรคนเดียว มองไปรอบๆก็มีแต่ทะเลทะเลทั้งนั้น เวลากินใครจะหาพิซซ่า KFC ให้ลูกกิน อีกทั้งอันตรายก็มีรอบตัว
งั้นลูกไม่ไปก็จะรู้สึกผิดนะ งั้นลูกไม่กลับไปทำพ่อแม่
นั่งลงลูก ไม่ยืนค่ะนั่งลง
ลูกจะได้ไม่มีความสุขไปตลอดชีวิตโปรดเถิดท่านพ่อจ๋า
เอิร์กเอิร์กนั่งลงครับ
ให้หนูไปเถิด นะ นะ อย่าห้ามหนูเลย ถ้าโตมาโตแล้วหนูจะรีบแต่งงาน
สุสาครก้มกราบพระเจ้าตาและมารดา ก่อนขึ้นขี่ม้านิลมังกรออกไปในทะเลกว้าง สุสาครจะพบพระอภัยมณีหรือไม่ ผู้เป็นบิดาหรือไม่โปรดติดตามตอนต่อไป
ค่อยๆออกมา เอิร์กนั่งลงไปลูกเอิร์ก เอิร์ก เอิร์ก นั่งลงเลยค่ะเบียร์เบียร์นั่งลงเบียร์
เรามาเอาใจช่วยสุดสาครให้เจอพระอภัยมณีกันนะคะ เห็นไหมคะว่าสุดสาครถึงแม้จะยังเป็นเด็ก แต่ก็มีความกตัญญูต่อพ่อแม่และครูบาอาจารย์ โดยการตั้งใจเรียนและเชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่ ขอบคุณค่ะ
และในโอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานขึ้นมอบรางวัลแก่นักเรียนที่ได้รับรางวัลชนะเลิศในการประกวดการแข่งขันประเภทต่างๆ และมอบรางวัลแก่ตัวแทนนักเรียนที่ได้ขึ้นแสดงละครในครั้งนี้
ไม่คุยแล้วนะ
ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
นั่งลงฟัง ฟังนั่งลง นั่ง